ตองกันตองกันตองบ่อีหล่ากันตองบ่ <laughs> อีหล่าเป็นหยังใส่หมวกงามแท้บัดนี้แหม ผู้ใดซื้อให้น้อ ยายแก้วบ่ อ๋อยายแก้วซื้อให้ อีหล่ามักอยู่บ่ หมวกอิหยังน้อเขาเอิ้นหมวกหยังน้อนี่แหมฮะ หมวกงาช้างบ่ว้ายหมวกงาช้าง หมวกงาช้างบ่อีหล่าสิไปไสมื้อนี้ ว้าย บืนไปไส สิบืนไปไสน้อ ฮะ อีหล่าสิบืนไปไส อีหล่าสิบืนไปไสฮะกันตอง ฮะ สิบืนไปไส พู้นน่ะ คือยิ้มล้าแท้วะ ผู้ใดสิมาหาวะคือยิ้มล้าแท้วะหือ ผู้ใดสิมาหาอีหล่าน้อ ฮะผู้ใดสิมาหาอีหล่า กันตองกันตองกันตองตองตองละตอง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  อีหล่าชื่อพ่อกับชื่อแม่มารวมไว้ในอีหล่าผู้เดียวบ่ แม่แก้วพ่อต้นติอีหล่าก็ชื่อกันตองเลยบ่ <laughs> บ่ เอาชื่อกันตองเลยบ่อีหล่าน่ะ ผู้ใดตั้งให้อีหล่าวะฮะ ผู้ใดตั้งชื่อกันตองให้แล้วฮะ ผู้ใดตั้งชื่อกันตองให้ อีหล่าได้จักเดือนแล้ว เดือนกับหนึ่งมื้อ3 เดือนกับหนึ่งมื้อบ่ล่ะ ได้3 เดือนกับหนึ่งมื้อแล้วบ่
เบิ่งเขาไปโรงเรียนเพิ่นเบิ่ง
อีหล่าอยากไปโรงเรียนบ่ฮะ อยากไปบ่ทางนี้ อีหล่าอยากไปโรงเรียนบ่น้อกันตองอยากไปโรงเรียนบ่น้อ กันตอง กันตองเอ้ยอีหล่าอยากไปโรงเรียนบ่ ไปโรงเรียนอยู่บ่
เรียนกระสือบ่ลูกเรียนกระสือ เรียนกระสือบ่ลูก
อีหล่าอยากไปอยู่บ่อยากให้ไผไปส่งน้อ
มันเรียนหนังสือล่ะเรียนกระสือ
อีหล่าอยากให้ไผไปส่งฮะ
โอ้บัก
ให้แม่จ้อยบ่
แม่จอยไปส่งบ่แล้วโอ้บักม่วงเป็นอยู่ตัวนี้แหม
เพิ่นสิให้อีปู่ไปส่งน้อ
ได้กินบักม่วงอยู่แล้วลูกโอ้ยมันสิหลุดมือดอกว่าเฮ้อ โอ้บักม่วงเป็นหน่วยอยู่ดินั่นน่ะ
อีหล่าอยากให้ไปส่งน้อให้ไผไปส่ง ให้แม่แก้วบ่ ให้ยายแก้วให้ไอ้ต้นให้ไอ้ปู่ หือ
ให้ลีโอไปส่งบ่ลูก ลีโอบ่ว่างลีโอเลี้ยงงัว
พู้นน่ะว้ายทะเล้นครับ
ไปหางัวเฮาบ่ไปเบิ่งงัวเฮาบ่
<laughs> อีหล่าไปหางัวบ่
เบิ่งงัวน้อยเฮาบ่
<laughs> หางัวแล้วเนาะเราเนาะ <laughs> หางัวแล้วเนาะ
เอาไปหางัวปะ
เออคนหางัวเนาะ
ไปหางัวปะเฮาไปหางัว
คนเลี้ยงงัวก็หางัวตั่วเนาะล่ะเนาะ
หางัวดีกว่าเฮา
ว้ายไปหางัวดีกว่าเรา ไปไปไปหางัวพู้นพู้นพู้นเอ้ย สั่นใส่
หางัวดีกว่า
สั่นใส่เด้ว้ายอีหล่าหางัวบ่
หางัวน้อยดีกว่า
ว้าย คนน้อยสิไปหางัวน้อยบ่ งัวน้อยเราอยู่ไสน้อบัดเนาะ
หาน้องงัว
อีหล่ามาแล้วบ่เห็นงัวน้อยแล้วบ่ ฮะ งัวน้อยส่ำกันกับอีหล่าบ่
นั่นน่ะงัวน้อยอยู่ไสล่ะ คือบ่เห็นว่า อ๋อนั่นเด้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 
เออตึกๆๆๆๆๆ
เห็นงัวน้อยอยู่นำกันพุ่นลูก
น้องนี่เป็นสาวกันตองบ่ตอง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 บ่อีหล่า
อรุณอรุณอรุณตื่นหมวก รุณเอ้ย จะตีหมู่บ้านมันก็เลยแคะไปเลย จะไปตีมันแห้งบ่นั่นเลี้ยงงัว โอ๊ยกระโปงยางคือปลิวมาจังซี่เนาะบัด แม่มัน
หมาคาบบ่
งัวเตะนั่นแหล้ว
ว่าบ่ว่า ว้ายมันยิ้มเลย
กระโปงยางได้หลายสวยยางได้หลาย เดี๋ยวมาเก็บไว้เด้นี่มัดไว้เด้นี่
น้องนี่เป็นสาวกันตอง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 เนาะล่ะ
เห็นงัวน้อยล่ะเห็นงัวน้อยบ่ เห็นงัวน้อยบ่ลูกเห็นงัวน้อยบ่ เอา แม่แดงๆใหญ่ๆไปไสล่ะคือบ่เห็น ฮะ งัวบ่เห็นตัวหนึ่งโอ้โหบ่ ที่ไสล่ะคือบ่เห็นงัวเหรอ ไปไสล่ะตางัวตัวหนึ่งบ่เห็นได้นี่
อ๋อ
1 4 5เสียไป2พูดมันไปกินหัวอาหารนู่นไปเถอะแม่